ผมใช้เพราะผมเอามันอยู่ ผมใช้เพราะผมเอามันอยู่
จริงๆแล้ว
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังความกระจ่างจากปากเสกโลโซกันเลยค่ะ
ทำการแถลงข่าววันนี้เพื่อให้ทุกคนเคลียร์กันนะครับหนึ่งก็คือไอ้ภาพที่เห็นนั้นๆเนี่ยนะครับเป็นภาพตอนที่ผมไปอยู่ที่เมืองปราก ผมพาภรรยาผมไปเที่ยวนะฮะผมไม่คิดเลยว่าภรรยาผมจะทำการอย่างนั้นคือถ่ายรูปผมไม่มีทางให้ถ่ายรูปกันแล้วผมยอมรับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง ฟังก่อนว่ายาเสพติดเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์และผมไม่มีเจตนาที่จะให้ทุกคน ได้ทำตามอย่างผม ผมเป็น artist นะครับ artist แปลว่าศิลปินผมเป็นนักเขียนนะครับผมใช้ เพราะว่าผมทำงานเพลงผมใช้เพราะผมเอามันอยู่เพราะคนที่ใช้มันแล้วเอามันอยู่คือคนจิตใจที่เป็นแบบผมผมไม่เคยสะทกสะท้านและผมไม่กลัวอะไรเพราะนั้น ผมเอามันอยู่แน่นอน
นะครับผมอยากให้ ผมเชื่อว่ายาเสพติดทุกคนรู้เรื่องแล้วนะครับว่ายาเสพติดเป็นเรื่องที่ร้ายแรงแล้วก็อยากให้ทุกคนเลิกนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อเมื่อกี้มีท่านหนึ่งนะครับบอกว่า เอ่อบอกว่าที่ผมบอกว่าเอาอยู่นั้นผมต้องขอกราบขออภัยจริงๆจริงๆแล้ว
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากให้ทุกคนลดละแล้วก็เลิกเสียทีนะครับผมก็ยืนยันว่า ผมขอกราบขออภัยจริงๆว่าเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนเลิกนะครับ